สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักปลั๊กอิน KBg Sheet นะครับ เพื่อใช้ในการส่งข้อมูลจากบอร์ด KidBright ไปเก็บทาง Google Sheet นะครับ ของเดิมเราเคยมีปลั๊กอิน ไอ เอฟ ที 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 นะครับ ซึ่งทำหน้าที่นี้ได้แต่ว่าบังเอิญทาง ไอ เอฟ ที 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 เขาเก็บเงินค่าบริการนะครับ ก็เลยทำให้ใช้ไม่ได้นะครับ ทางทีม KidBright ก็เลยพัฒนาปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมาให้ใช้ทดแทนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Google นะครับที่พัฒนาสคริปต์นะครับเพื่อมาใช้กับตัว Google Sheet นะครับทำให้เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนักพัฒนาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ที่ได้เผยแพร่วิธีการทำนะครับ ก็ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ทางเราพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พี่สมพงษ์นะครับ โปรแกรมเมอร์ประจำทีม KidBright ของเรานะครับ ที่ช่วยให้การพัฒนาปลั๊กอินนี้เสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วล็อกอินนะครับ เข้าบัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้าที่ตัว Google Sheet นะครับ จากนั้นให้ทำการสร้างชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อตั้งชื่อนะครับอ่าเป็นชื่ออะไรก็ได้ที่ที่เราต้องการครับ อันนี้ผมตั้งเป็น KidBright Demo นะครับอ่า วี หนึ่ง นะครับ แต่ว่าแล้วแต่น้องๆครับจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูข้างล่างตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้คือตัวไฟล์ใช่ไหมครับ ชื่อว่า เค บี Demo วี หนึ่ง นะครับ ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นหน้าชีตงานของเรานะครับ ซึ่งอาจจะมีได้หลายชีตใช่ไหม ตรงเนี้ยให้ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ S H E E T หนึ่ง นะครับ ชีตหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดน้องๆตั้งเป็นชื่อตรงนี้เป็นชื่ออื่นนะครับ ชื่อแผ่นงานนี้เป็นชื่ออื่นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปแก้ตรงสคริปต์ไฟล์ด้วยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราสร้างไฟล์ Google Sheet ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้างตัวสคริปต์ไฟล์นะครับ เพื่อใช้งานร่วมกับไฟล์นี้ขึ้นมา ให้กดที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วเลือก App Script นะครับ เมื่อ App Script รันขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่เมนูที่เขียนว่ารหัสจุด จี เอส นะครับ ก็คือโค้ดนะครับจุด จี เอส นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกมาตรง pane ที่เป็นเขียนโค้ดนะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วลบทิ้งไปนะครับ จากนั้นนะครับให้น้องๆนะครับ เปิดไฟล์สคริปต์นะครับ KidBright to Google Sheet จุด จี เอส นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะปะไว้ให้บนเว็บของ KidBright ครับ อ่า อันนี้ก็เราเลือกโค้ดทั้งหมดนะครับ กด Ctrl A เพื่อเลือกโค้ดทั้งหมดนะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วกลับไปที่หน้าสคริปต์ของเอกสารเมื่อกี้นะครับ แล้วทำการกด Ctrl V แปะลงไปครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสคริปต์ไฟล์นะครับ ที่ใช้ประกบคู่กับตัวแผ่น Google Sheet ของเรานะครับ ในการรันไฟล์สคริปต์นะครับ ให้ทำงานเพื่อรอรับเวลามีคนส่งข้อมูลเข้ามานะครับ เขาจะทำการบันทึกเก็บลงไฟล์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนิดนึงนะครับ ก็เวลาเขาได้ข้อมูลมานะครับ เขาจะแกะข้อมูลออกมานะครับ เป็นตัวแปร เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ ก็คือเซนเซอร์ทั้ง สี่ ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะทำการสร้างบรรทัดใหม่ขึ้นมาหนึ่งบรรทัดนะครับอ่าสร้าง new row ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะใส่ข้อมูลนะครับ ในคอลัมน์แรกก็จะใส่เป็นวันที่นะครับ คอลัมน์ที่สองจะใส่เป็นเวลานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สามจะใส่เป็นข้อมูลของเซ็นเซอร์ตัวแรกที่เราส่งมานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สี่นะครับจะส่งบันทึกเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่สองนะครับ แล้วก็คอลัมน์ถัดไปคอลัมน์ E นะครับจะก็จะเก็บค่าเซ็นเซอร์ตัวที่สาม คอลัมน์ F จะเก็บค่าเซ็นเซอร์ตัวที่สี่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลาเราส่งมาตัวไหนไม่มีค่านะครับ ให้น้องๆช่วยส่งค่าเป็นศูนย์ด้วยนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ จุดที่ต้องแก้ของในไฟล์สคริปต์อันนี้จะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือ เป็นการอ้างถึงตัวแผ่น Spreadsheet นะครับ โดยใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอามานะครับ จุดที่สองคือ อันนี้ครับว่าเป็นแผ่นชีตงานอะไรคือ get sheet by name นะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมถึงบอกให้สร้างเป็นชีตหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดน้องๆตั้งชื่อแผ่นงานเป็นชื่ออื่นนะครับ ต้องแก้ตรงคำว่าชีตหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราไปเอาตัว ยู อาร์ แอล ของตัวไฟล์ Google Sheet ตัวนี้กันนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ ยู อาร์ แอล ของตัว Google Sheet นะครับ อ่า กดเลือกที่ ยู อาร์ แอล นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรา copy จาก เอช ที ที พี เอส นะครับ จนจบคำว่า slash edit นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ให้ลากคุมมานะครับ จนถึงคำว่า slash edit นะครับ แล้วจบแค่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวานะครับทำการ copy นะครับ แล้วกลับมาที่ตัวสคริปต์ของงานนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาแปะตามมาแปะแทนข้อมูลในตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อ่า ก็จะเหมือนกันนะครับ คือจาก เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วก็จบที่คำว่า slash edit นะครับ เรากด control V แปะเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของชีตงานของเราแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการบันทึกไฟล์นะครับ อ่า ขอโทษ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ อันนี้ผมขอตั้งชื่อเป็น KidBright Script นะครับ หนึ่งนะครับ อ่า เปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วผมกดบันทึกโครงการนะครับ อ่า พอเราเซฟไฟล์เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราจะเอา ตัวโค้ดสคริปต์ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้นะครับ เลือกเมนูย่อยอันแรกครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เสร็จแล้วให้กดทางคำว่าเลือกประเภทนะครับ ที่เป็นรูปเฟืองนะครับ เราเลือกประเภทเป็น web app นะครับ อ่า เป็นประเภทแรกนะ web app นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับเป็น เค บี Web App นะครับ ดำเนินการในฐานะของเราที่เป็นเจ้าของบัญชีนะครับ คราวนี้จะให้สิทธิ์ใครบ้างนะครับ อันนี้เราเลือกให้เป็น ทุกคนนะครับ มีสิทธิ์มาใช้นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเขาจะมีการบอกให้กำหนดสิทธิ์ให้เข้าถึงนะครับตัวไฟล์ Google Sheet และ Google Drive ของเรานะครับ เราก็กดปุ่มนะครับ คราวนี้เขาก็จะบอกว่าอันเนี้ย เค บี Script หนึ่ง นะครับ ที่เป็นโปรแกรม Script ของเราเนี่ยต้องการจะติดต่อกับ Google Sheet ของบัญชีใครก็เลือกเป็นบัญชีของเรานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ย Google เนี่ยครับไม่ได้ verify this app นะครับอ่าเขาจะให้เลือกเชื่อถือโปรแกรมนี้เปล่าก็ในเมื่อเราเขียนโค้ดนี้เองนะครับ เราก็เลยยอมรับนะครับ ให้กดที่ขั้นสูงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่า go to เค บี script หนึ่ง นะครับ แล้วเขาจะวงเล็บไว้ว่าไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่า Google ไม่ได้ verify ไม่ได้ตรวจสอบโค้ดนี้นะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกเขาว่าเนี้ยโค้ดนี้เราเขียนเองนะครับ เพราะนั้นเราก็เลือกยอมรับนะครับ เค บี script หนึ่ง นะครับอ่าเขาก็จะเตือนว่าตอนนี้ เค บี script หนึ่ง นะครับ จะทำการ access นะครับ ตัว Google Account ของเรานะครับ เขาจะสามารถแก้ไขสร้างนะครับ แล้วก็ลบนะครับ Spreadsheet ของเราได้นะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยเราเราเป็นคนสร้างอยู่แล้วเพราะเรากดอนุญาตนะครับ แต่คราวนี้จะเตือนว่าสมมุติถ้าเกิดน้องๆเขียนโปรแกรมที่เป็นการทำงานเป็นกลุ่มนะ ก็แนะนำว่าของทั้งกลุ่มนี้ให้ไปสร้างเป็น Account Gmail อันใหม่เลย หนึ่ง อันนะครับ แล้วค่อยใช้นะมาทำเป็นการบ้านงานกลุ่มนะครับ จะได้ไม่กระเทือนกับข้อมูลส่วนตัวนะครับ โอเค อันนี้เรากด allow อนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะทำการสร้างตัวคีย์ขึ้นมานะครับอ่าเราเห็นได้ว่าเนี้ยมันจะมีรหัสคีย์ที่ทำให้เข้าถึงไอตัว Google Sheet เราได้ครับ ให้เรากดบรรทัดแรกอันนี้นะครับ ให้กดคำว่าคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วให้น้องๆเปิดโปรแกรม WordPad ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วกด Ctrl V ปะไว้ก่อนนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้รหัสตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ในบล็อกตอนเขียนโปรแกรมทางฝั่ง KidBright นะครับ เสร็จแล้วให้น้องๆเคาะนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่เว้นที่ว่างไว้ก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาที่หน้าสคริปต์อีกทีนะครับ เขาจะบอกว่าเว็บแอปอันนี้ถ้าชื่อเต็มๆของเว็บแอปอันนี้ก็คือจะเป็น ยู อาร์ แอล อันนี้นะ ให้เราทำการกดปุ่มคัดลอกนะครับ มาเหมือนกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มาแปะไว้ในไฟล์ WordPad เหมือนเดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราบันทึกไฟล์ไว้เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาดูตอนนี้ก็คือสคริปต์ไฟล์นะครับทำการรันแล้วนะครับ แล้วก็จะผูกกับตัว Google Sheet อันนี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เรากลับมาที่ตัว WordPad ที่เราปะเอาไว้นะครับ เราเอาตัวของตัว ยู อาร์ แอล มานะครับ Copy มาอีกชุดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตรงข้างหลังนะครับ ที่เขียนว่า slash exec นะครับ ให้น้องๆพิมพ์เครื่องหมายคำถามนะครับ แล้วก็รูปแบบของข้อมูลการส่งที่เรามาคือเราบอกว่าเป็น เอส หนึ่ง นะครับพิมพ์ตามพี่ไปก่อนเลยนะ เอส หนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ and นะครับ เอส สอง เท่ากับสองนะครับ and เอส สาม นะครับ เท่ากับสามนะครับ แล้วก็ and นะครับ เอส สี่ นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบนะครับว่าเราจะทดลองยิงข้อมูลนะครับเข้ามาทาง Google Sheet นะครับ โดยที่จะบอกว่าเซนเซอร์หนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง เซนเซอร์สองมีค่าเท่ากับสองนะครับ แล้วก็เซนเซอร์สามเท่ากับสาม และเซนเซอร์สี่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ สี่จุดหกศูนย์ นะครับอ่า เราก็ลากทั้งหมดนะครับ แล้วกด Ctrl C ไว้นะครับ จากนั้น ให้น้องๆเปิดเว็บเบราว์เซอร์อีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้ทำการแปะนะครับ ยู อาร์ แอล ที่เมื่อกี้เราเพิ่ง Copy มานะครับ ใส่ลงไปนะครับอ่าเสร็จแล้วกด Enter นะครับ เราจะทำการยิงข้อมูลไปที่ Google Sheet ครับ พอยิงเสร็จปุ๊บเขาจะมีคำสั่งตอบกลับมาว่าทำการเขียนข้อมูลไปนะว่า เอส หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอส สอง เท่ากับสอง นะครับ แล้วจบที่ เอส สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหก จากนั้นเรากลับไปดูที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ อ่าจะเห็นไหมครับ ตรงนี้มีข้อมูลมานะครับ วันที่เวลานะครับ แล้วก็ข้อมูลเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ข้อมูลสุดท้ายข้อมูลที่ สี่ เป็น ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ ก็จะตรงกับข้อมูลที่เราพิมพ์มานะครับ จาก ตัว WordPad เมื่อกี้นะครับ แล้วไปแปะในในเว็บเบราว์เซอร์นะครับอ่าอันนี้ก็คือแสดงว่าอันนี้เป็นการทดสอบว่าสคริปต์ของที่ผูกติดกับตัว Google Sheet เนี่ยมันทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามันรอรับข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้หลังจากนี้นะครับเราจะไปเขียนโปรแกรมที่ฝั่ง KidBright ไอ ดี อี กันนะครับ ก็น้องๆจะต้องทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งปลั๊กอิน เค บี ทู G Sheet นะครับให้เสร็จก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรม KidBright ไอ ดี อี กันนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งปลั๊กอิน KBg Sheet เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นบล็อกคำสั่ง สอง อันนะครับ อันแรกนะครับก็เป็นการตั้งค่า Google Sheet ไอ ดี นะครับ ก็คือเราจะใส่ค่า key เมื่อกี้นี้นะครับ ที่เราได้มาจากตอนเราทำ Google Script ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ส่วนเวลาเราส่งข้อมูลจริงนะครับ เราจะใช้บล็อกคำสั่งนี้ครับ ก็คือส่ง send four data to Google Sheet นะครับ ซึ่งเรารับข้อมูลทั้งหมด สี่ สี่ ชนิดนะครับ ซึ่งอันนี้เราเปิดให้น้องๆเป็นอิสระครับว่าสมมุติน้องกลุ่มนี้นะครับ อยากจะทำให้ข้อมูลคอลัมน์แรกอันนี้เป็นข้อมูลอุณหภูมิน้องเอาข้อมูลเซนเซอร์อุณหภูมิมาใส่นะครับ หรือสมมติถ้าเกิดน้องอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อยากจะวัดข้อมูลเป็นข้อมูลฝุ่นนะครับ ก็เอาข้อมูลฝุ่นมาใส่ช่องแรกนะครับ อันนี้ให้อิสระแล้วแต่น้องๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีข้อบังคับว่าถ้าช่องไหนไม่ได้ใช้น้องๆต้องเอาค่าตัวเลขที่เป็นค่าเลขศูนย์มาใส่ให้ครบนะครับอ่าเพื่อให้มันทำงานได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันนะครับ อ่าอันแรกนะครับเราก็ต้องเลือกคำสั่งนะครับ set Google Sheet ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เลือก บล็อกข้อความ hello world มาใส่นะครับในหมวด Basic นะครับ จากนั้นนะครับเราลบ hello world ทิ้งไปก่อนนะ แล้วเราไปเอาค่านะครับ ค่า key เมื่อกี้นี้นะครับ ที่มาจากตรงสคริปต์นะครับอ่าก็คือเมื่อกี้เรา copy key ไว้เก็บไว้ก่อนใช่ไหมเราก็ copy ยู อาร์ แอล มาเพื่อทดสอบใช่ไหมให้เอาที่ค่า key นะครับ ตรงนี้มาใช้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าไอ้ค่า key เนี่ยจริงๆ มันก็อยู่ในไอ้สคริปต์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้แหละนะครับ มันจะเป็นตรงนี้ครับ เอ เค เนี่ยครับ จนไปจนจบถึงก่อน slash execute นะครับอ่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันก็คือเป็นค่า key เหมือนกับอันนี้เหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะเรา copy ค่า key มานะครับ เรามาใส่ที่บล็อกของ KidBright ไอ ดี อี นะครับ อันนี้นะครับ ของเดิมพี่ลบทิ้งก่อนนะ นะครับเรามาใส่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี้บรรทัดแรกเราก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมจะทำการหน่วงเวลาไว้ หก วินาทีนะครับ เพื่อรอให้บอร์ด KidBright นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้สำเร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเข้าโปรแกรมหลักของเรานะครับ ซึ่งโปรแกรมหลักของเราน้องๆจะทำอะไรก็ทำไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการได้ข้อมูลมาแล้วจะส่งไปบันทึกที่ข้อมูลที่ Google Sheet นะครับ เราก็จะเรียกใช้บล็อกคำสั่งนะครับ อันนี้นะครับ send for data to Google Sheet นะครับ ก็คือเป็นบล็อกนี้นะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ผมก็จะใส่เป็นเซนเซอร์นะครับ วัดค่าแสงนะครับ เซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็เป็นค่าคงที่อีก สอง ตัวนะครับ เสร็จแล้วผมก็วนลูปไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ เนื่องจากเราส่งข้อมูลนะครับ เราก็ต้องทำการกำหนดค่า access point ที่จะให้บอร์ด KidBright ไปเกาะด้วยนะครับ ก็กำหนดเป็นชื่อ access point แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ตรง enable IoT ไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นก็เขียนโปรแกรมนะครับ ไปที่บอร์ด KidBright เลยครับ อ่ะ อันนี้ก็รอพักหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเขียนโปรแกรมไปที่บอร์ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอให้ตัวบอร์ด KidBright นะครับเขารันโปรแกรมนิดนึงนะครับ เพราะบังเอิญผมเขียนหน่วงเวลาไว้ใช่ไหมหกวินาทีนะครับ เพื่อรอให้มีการเกาะ Access Point ได้สำเร็จก่อนนะครับ อ่าอันนี้ตอนนี้มีอักษรขึ้นที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัว Google Sheet กันครับอ่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลวันที่เวลานะครับ แล้วก็ข้อมูลจากเซ็นเซอร์แสง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้ว สอง ตัวเป็นค่าคงที่ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ สมมุติถ้าเกิดน้องๆใช้เอ่อไม่ถึง สี่ เซ็นเซอร์ ควรให้ใส่เป็นค่าเลขศูนย์มานะครับ ใส่ให้ครบทุกทุกช่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาเราเอานิ้วบังนะครับ แล้วดูว่าค่าแสงมันลดลงหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ผมเอานิ้วบังนะครับ ค่าแสงจะลดลงมานะครับ เป็นค่าศูนย์นะครับ ตอนนี้ผมเอามือออกนะ ค่าแสงก็จะกลับมามีค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการจบคลิปการแนะนำปลั๊กอินนะครับ KidBright to Google Sheet นะครับ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานในการส่งข้อมูลนะครับ จากบอร์ด KidBright ไปเก็บที่ Google Sheet ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ